สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจารย์โกยบ้านไร่งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่นบน ศูนย์ หนึ่ง เลขชุดสองตัว สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ สองสาม สามหนึ่ง สี่เก้า เก้าหนึ่ง เลขชุดสามตัว สามเก้าหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง หกสี่ศูนย์ ล่างให้เด่นศูนย์กับแปด เลขชุดสองตัวล่าง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ ห้าแปด แปดห้า ห้าเก้า แปดเก้า ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม เลขชุดสองตัวล่าง ห้าศูนย์ เข้าสองตัวล่าง เลขดังคนบ้านสวาย งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม เลขชุดสามตัว เจ็ดหกสอง เจ็ดหกสาม เจ็ดสามสี่ เจ็ดแปดสี่ เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดหก ห้าสามสี่ หกสามสี่ สามแปดสี่ สามสองสี่ เลขชุดสองตัว แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ด ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เลขธูปจากเรียงเบอร์ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม ให้เลขเด่น เจ็ด แปด สอง ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม เลขเด่น ศูนย์ เข้าหลักหน่วยล่าง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ